สายสุดท้ายของวันนี้ค่ะ คุณชาญจากชลบุรีอยู่ในสายแล้ว สวัสดีค่ะคุณชาญคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ คุณชาญมีปรึกษาเรื่อง
คือผมอะผมเป็นช่างไม้ครับ เป็นช่างไม้ติดประตูติดบันไดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
แล้วตอนนี้เขาอาที่ทำงานผมอะคือคือหมู่บ้านอะ เขาก็หักภาษีสามเปอร์เซ็นต์หักประกันผลงานห้าเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย แล้วผม
อืม
อ่ามันผ่านมาหลายปีแล้วผมไปขอเขาก็ไม่ให้อะไรเงี้ยทำไงดีครับ
ไปขออะไรพี่
ก็ขอค่าเงินประกันผลงานนะครับ
พี่เป็นบริษัทหรือว่าเป็นบุคคลธรรมดาทำรับงานมา
ผมผมเป็นคนธรรมดาครับ ไปรับจ้างเฉยๆครับ
รับจ้างเขา
ครับ
พี่พี่ทำเป็นช่างไม้ใช่ไหม
ใช่ครับ
พอเขาจ่ายพอเขาจ่ายเงินค่าแรงพี่เขาก็หักไว้สามเปอร์เซ็นต์ถูกไหม
หักเขาหักสามเปอร์เซ็นต์ค่าภาษีแต่แต่ว่าเงินห้าเปอร์เซ็นต์นี่คือหักค่าประกันครับ
อ่าหักภาษี อ่าแล้วก็หักค่าประกันงานอีกใช่ไหมถึง
อืม
ครับ
เวลาไปขอไม่คืน กี่ปีแล้วอ่ะกี่ปีแล้ว
ครับ หลายปีแล้วครับ หลายปีแล้วสามสี่ปีได้แล้วครับ
แล้วพี่ยังทำงานกับเขาอยู่ไหม
ก็เขาไม่มีงานให้ทำเขามีค่าให้พวกอะไรต่างชาติทำหมดแหละครับ
พี่อยู่อำเภออะไรเนี่ย
ผมอยู่อำเภอเมืองเนี่ยครับ
อำเภอเมือง
ทำงานอยู่ที่บางแสนเนี่ยฮะ
อำเภอเมืองชลบุรี
โอเคเป็นช่างไม้ทำอะไรได้พี่พี่ทำอะไร
อืม
เออติดประตูครับทำบันไดไม้ปูไม้พื้นอะไรอย่างเงี้ยครับทำเฟอร์นิเจอร์ก็ได้ครับ
โอ
อื้ม
มีฝีมือนะบเป็นโปรทำงานไม้ได้ทุกอย่างว่างั้นเถอะ
แต่ตอนนี้ผมจะทำไม่ค่อยไหวแล้วครับ ผมอายุต้องหกสิบเจ็ดแล้วครับ
ค่ะ
จะทำอีกไหมจะหางานให้ทำ
<laughs>
เอาไหม
ก็ก็ทำครับ มีงานก็ทำครับ
รับ รับตามบ้านรับตามบ้านเผื่อใครแถวชลบุรีฟังพี่พูดอยู่เอองานดีมีฝีมืออย่างเงี้ยอ่าโอเคตกลงกันมาทำบ้านผมทำบันไดบ้านผมประตูหน้าต่างอะไรเงี้ย
อืม
อ่าอ่า
รับไหม
ค่ะ
ครับ ผมทำได้ครับ
รับไหม รับนะดี
ครับรับครับ รับครับ
รับแล้วก็ตรงไปตรงมาตกลงราคากันนะพี่นะตกลงกันเขียนเป็นหนังสือโอ
ใช่ค่ะ
ครับครับ
เคจ้างผมวันละเท่าไหร่ตกลงกันเขียนเป็นหนังสือไว้
อืม ค่ะ
นะเวลารับอะนะแล้วเราก็ทำงานให้เขาดีมีฝีมือให้สมราคานะ
ครับ ครับ
<laughs>
ไม่เสียชื่อว่าชาญชลบุรีคุยออกทีวีทั้งทีนะไม่มีราคาไม่ใช่
ครับครับ <laughs>
พี่ชาญนะคะชำนาญเรื่อง
ครับ
นะพี่นะผมหางานให้ใครอยากได้
ของการช่างเป็นช่างไม้อืม
ครับ
พี่ชาญไปช่วยทำนะยังไหวอยู่นะ
ค่ะ
ครับครับ
อยู่ชลบุรีอยู่ตรงไหนอยู่ชลบุรีอยู่ตรงไหน
ผมอยู่อ่าหนองตำบลหนองข้างคอกอ่าอำเภอเมืองเนี่ยครับอำเภอเมืองชลบุรีนี่แหละครับ
หนองข้างคอกอำเภอเมืองนะ
ค่ะ
หนองข้างคอกนะเผื่อ
ครับ
อืม
เบอร์โทรพี่เบอร์อะไรครับ
ศูนย์แปดเก้าครับ
ครับ
ศูนย์เก้าเก้า
ครับ
สองเก้าสามเก้าครับ
สองเก้าสามเก้า
อืมศูนย์แปดเก้าศูนย์เก้าเก้า
พี่ชาญพี่อย่าคิดว่าพี่แก่
สองเก้าสามเก้า อืม
พี่คิดว่าแก่ไม่ได้เพราะคิดว่าแก่ปั๊บทุกอย่างมันเหี่ยวหดหมดนะครับพี่ครับต้องคิดว่าหนุ่มต้องคิดว่า
ครับครับ
อืม
ต้องคิดว่าหนุ่มนะจิตใจต้องเริ่มตั้งแต่จิตใจนะพี่นะมันจะได้มีพลัง
ยังไหวยังไหว ค่ะ
ครับครับ
พอเราคิดว่าเราเราเราต้องอย่าอย่าหยุดทำและอย่าหยุดคิด
ครับ
อย่าหยุดพัฒนา
ก็ไม่หยุดครับ
ถ้าเมื่อไหร่
ด้วย
มันไม่มีงานนะครับ
เราหยุดปั๊บ เออนี่ไงผมหางานให้พี่เพราะว่าถ้าเมื่อ
<laughs>
อ่าฮะ
ไหร่ที่พี่อยู่แล้วว่าผมแก่แล้วทำไมมันก็จะมีแต่ถอยลงใช่ไหม
อ่า
ใช่
แต่ถ้า
ก็ก็ไม่
ค่ะ
บอกโอ้ยผมยังไหวผมยังสู้ผมยังทำผมยังมี
ก็มีงานเลยครับ
อืม
งานต้องทำผมตายไม่ได้ผมเจ็บไม่ได้ผมต้องมีคนดูแลอะไรเงี้ยนะเออ
ครับ ครับครับ
ใช่ค่ะ
มันจะมีพลังอ่ะพี่
ครับ
ให้กำลังใจตัวเองด้วย
นะใครต้องการจะเชิญพี่ชาญไปทำงานนะครับงานไม้อยู่ชลบุรีนะครับแถวเมืองนั้นสะดวกเลยนะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เก้า เก้า สอง เก้า สาม เก้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ สองเก้าสามเก้าค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
สองเก้าสามเก้าโทรหาพี่ชาญส่วนเรื่องที่ที่นายจ้างเก่าพี่นะครับที่เขาหักเงิน
อืม ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าประกันผลงานและไม่จ่ายพี่นะ พี่ไปพบอัยการคุ้มครองสิทธิ์ที่อัยการจังหวัดชลบุรีครับพี่ให้เขาเชิญนายจ้างพี่คนที่เคยว่าจ้างพี่นะ
ครับ
อืม
โอ้โหเขาเขาเป็นคนใหญ่โตมากจะจะดีเหรอครับ
นะครับมาเจรจากัน พี่ครับคนใหญ่คนโตคนเล็กคนน้อยเหมือนกันหมดครับอยู่ภายใต้ข้อกฎหมายเดียวกันครับยิ่งคนใหญ่ยิ่งดีสิครับพี่เจออัยการเชิญมาเนี่ยทำไมไม่จ่ายคืน
อืม เรามีสิทธิ์นะอืม ค่ะ
นี่แหละครับผมถ้าผมถ้าผมได้ตังค์ตรงนี้ผมจะซื้อหัวหมูไปไหว้เจ้าที่สักสามหัวแล้วครับ
เขาเนี่ย แทนจะไหว้ผมเลยไปไหว้เจ้าที่แล้วเออดูดิพี่ไหว้ผิดคนป่ะ
อ๋อ
แต่แต่พี่ถนอมนะผมอยากจะกราบเท้าเลยนะครับถ้ามันได้จริงๆครับ
โอ้ โห
พี่เอาหัวหมูมาหัวหมูมา
เห็นพี่หน่องเป็นเจ้าที่
เอาเอาหูมาก็ได้พี่
เออ
มัมมี่จะได้ทานด้วยนะ
ข้าวหลามหนองมนอย่างนี้เนาะ
เอ
ครับ
อพี่ชาญพี่ชาญพี่ชาญไปเถอะ
เออค่ะเออ
ครับ
อืม
อย่าไปคิดว่าเขาคนใหญ่คนโต
จ้า
นะครับผมว่าเขาเนี่ยเขาทำในรูปบริษัทนะเพราะว่าเขาหัก
ผมมันไปไปไปหลายครั้งแล้วแต่ไม่ไม่ได้เลยครับ
อืมใช่ใช่ ค่ะค่ะไปไปตามนี้นะ
พี่ไปไปพบอัยการคุ้มครองสิทธิ์พี่ไปเถอะนะไปเลยไม่เสียหายนะครับไป
อืม ค่ะ
พี่
บอกให้เขาเชิญมา
ผมอยากให้พี่ถนอมแนะนำเขาให้ผมหน่อยละครับ
อืม
มาถึงอัยการคุ้มครองสิทธิ์เหรอ
ครับ
ให้พี่ไปเจอ พี่จะไปได้วันไหนอ่ะวันไหนไปได้ปีนี้หรือปีหน้าบอกมา
ครับ อ่าไปไปได้ปีนี้ครับวันวันศุกร์ก็ได้ครับ
ปีไหน
อ๋อวันหยุดนะสามสิบเอ็ด
วันศุกร์วันศุกร์วันหยุดแล้วอ่ะ
ใช่ค่ะ สิ้นปีนะคะ
เอาปีหน้าเอาปีหน้าดีกว่าพี่
ปีหน้านะ
อ่าปีหน้าได้ครับ
ปีหน้าเดี๋ยวผม
โอเค
ครับผมผมอยากให้พี่ถนอมแนะนำให้ผมไปครับ
ได้เบอร์พี่แล้วเดี๋ยวจัดการให้ อ่าเดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวจัดการให้เอาใครโทรหาทำงานพี่พี่ชาญไปทำไม้ให้ก่อนที่บ้านนะเชิญนะครับเวลาหมดแล้วพี่ชาญนะครับ
ได้ค่ะได้ได้ค่ะมีเบอร์แล้วจ้า <laughs> ค่ะ จ้า นะคะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณมาก
สวัสดี
สวัสดี
คุณถนอม
ค่
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ะ
พี่ครับสวัสดีครับ